สิ่งสำคัญคือความสุจริตใจและเจตนาถามว่าวันนั้นเนี่ยคุณมาริกาบอกว่าในคลิปเสียงเป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆไม่มีถ้อยคำใดเลยนะครับคุณมาริกาเอาคลิปมาว่าจะต้องแยกระหว่างปัญหาข้อกฎหมายกับปัญหาในทางการเมืองถ้านายกไม่ว่าจะเป็นนายกแพทองธารไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เป็นนายกแล้วไปขับรถชนคนตายไปโกงเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับไป ข่มเหงรังแกคนอื่นข่มขู่คนอื่นถ้ามันเป็นความผิดทางกฎหมายเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาเลือกตั้งอะไรกันศาลเลยเพราะนั่นคือความผิดทางกฎหมายคราวนี้พอมันเป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยดุลพินิจในทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องที่ตอนนี้เรากำลังใช้คำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยในทางวิชาการเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องระวังมากยกตัวอย่างสมมติว่าวันนี้เนี่ยนายกบอกว่าที่พูดไปในคลิปทั้งหมดเนี่ยคือการพยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียถามว่าเวลาสูญเสียเนี่ยใครสูญเสียไม่ใช่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพถูกไหมครับคนที่สูญเสียคือชาวบ้านคือทหารที่อยู่ในชายแดนและรวมถึงพี่น้อง ญาติพี่น้องหรือประชาชนทั้งประเทศก็รู้สึกว่าเราสูญเสีย เห็นพี่น้องเราสูญเสียเพราะฉะนั้นประเด็นแบบนี้เนี่ยนะครับในทางหลักกฎหมายแล้วเนี่ยศาลเองจะพยายามไม่เข้าไปตัดสินเพราะมันเป็นเรื่องในทางการเมืองคราวนี้เราต้องยอมรับว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาพที่มันมีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานจริยธรรมนะครับคราวนี้มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยผมอยากจะเสนอวิธีการตีความว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องในเชิงนโยบายมันต้องเป็นเรื่องในเชิงที่นายกเนี่ยไปทำอะไรส่วนตัวไม่ผิดกฎหมายแต่มองว่าอันนี้คุณไปทำสิ่งที่ผิดจริยธรรมเช่นไปด่าลูกน้องแรงๆนะครับเอารูปส่วนตัวของนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามมาเปิดเผยไม่ได้เป็นเรื่องนโยบายเลยไม่ได้ทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะเลยแบบนี้สามารถให้ศาลพิจารณาได้แต่ถ้านายก รับสายจากคุณฮุนเซนและถือโอกาสนั้นพยายามจะตะล่อมพยายามจะหว่านล้อมเราจะเห็นว่านายกทำถูกหรือทำผิดเหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นหน้าที่ของพวกเราประชาชนแล้ววันนี้ผมเชื่อเลยนะครับว่าคะแนนความนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้ามีคลิปเสียงแบบนี้หลุดเนี่ยมันกระทบแน่นอนแต่คนที่จะตัดสินใจได้คือประชาชนคือพี่น้องทหารที่เขาต้องคิดว่าวันนี้ฉันจะเสียชีวิตไหมคือประชาชนทุกคนที่ตัดสินได้ไม่ใช่ว่าจะให้องค์คณะตุลาการซึ่งท่านเองเนี่ยมีมุมมองส่วนตัวของท่านแต่ในการตีความข้อกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่การกระทำผิดกฎหมายน่าจะเป็นเรื่องที่ตัดสินตามกลไกทางการเมือง
คืออย่างนั้นไหมฮะ
หลายคนไปเข้าใจผิดว่าต้องเลือกตั้งเท่านั้นความจริงเนี่ยนะครับกลไกทางการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวินาทีทุกเวลาสมมติวันนี้นายกบอกอย่างเงี้ยฉันจะต้องเลือกฉันจะต้องยุบสภาแล้วก็เป็นการตัดสินใจทางการเมืองแต่ถ้าสมมตินายกไม่ยุบสภาแสดงว่านายกคิดว่าฉันจะอยู่และทำผลงานให้ประชาชนเห็นซึ่งนี่คือการเดิมพันทางการเมืองนะเพราะยิ่งคุณไม่ยุบและสมมติคะแนนความนิยมคุณดีขึ้นมันก็ดีสำหรับนายกแต่คุณไม่ยุบและคะแนนความนิยมคุณต่ำลงต่ำลงไอ้ครั้งหน้ายังไง4 ปีมันต้องมาถึงเนี่ย มันก็จะถูกลงโทษทางการเมืองซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สากลมากทั่วโลกยึดระบบนี้ก็คือเรื่องทางกฎหมายให้ศาลตัดสินถ้าไปฆ่าคนไปติดสินบนไปข่มขืนใครรถชนคนใครศาลตัดสินเลย
ครับ
พอเป็นเรื่องในทางการเมืองผมว่าเราต้องระมัดระวังว่าอะไรคือมาตรฐานจริยธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายและการใช้อำนาจของรัฐ ต้องให้เป็นดุลพินิจของประชาชนแต่ถ้าเป็นมาตรฐานจริยธรรมที่แบบนายกทำตัวไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้เกี่ยวกับการพยายามจะปกป้องประโยชน์ของประชาชนเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องยอมรับสภาพกติกาที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเปิดช่องให้ศาลเข้ามาตีความได้ คุณมัลลิกา มีที่มาตัดสินว่าคำพูดเหมาะสมไหม กรณีคุณพิธาเนี่ยกรณีคุณธนาธรหรือแม้แต่คุณยิ่งลักษณ์มันมีกรณีเฉพาะที่บทบัญญัติบอกไว้เลยนะครับหรือแม้แต่กรณีคุณสมัครสุนทรเวชทำกับข้าวออกทีวีอย่างเงี้ยก็ไปวินิจฉัยว่าเป็นลูกจ้างหรือเปล่านะครับมีการซุกหุ้นไหมนะครับมีการใช้นโยบายในการหาเสียงที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมเช่นเรื่อง112ที่ตีความกันแต่กรณีของคุณแพทองธารเนี่ยผมไม่ได้เห็นขัดแย้งนะครับว่านายกทุกคนนักการเมืองทุกคนรวมถึงข้าราชการรวมถึงตัวศาลด้วยเนี่ยต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานของรัฐธรรมนูญคราวนี้วิธีการตีความของผมกับดร.มัลลิกาเนี่ยอาจจะต่างกันซึ่งอันนี้ไม่ได้มีปัญหาครับแต่ผมตีความว่าถ้าวันนี้เราถามว่าให้ศาลท่านมาตัดสินหรือฟังคลิปว่าคุณพูดไปแล้วนี่คุณรักชาติจริงหรือเปล่าคุณทำเพื่อจะรักษาไม่ให้เกิดความสูญเสียจริงหรือเปล่าผมถามง่ายๆเลยนะ ใครจะเป็นคนบอกว่าความเห็นของตุลาการ5คนจาก9คนคือเสียงข้างมากเนี่ยสำคัญกว่าพี่น้องประชาชนสำคัญกว่าทหารที่ชายแดนเพราะว่าอะไรพี่น้องประชาชนทหารที่ชายแดนเขาก็ตัดสินได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาฟังคลิปเสียงแล้วเขาคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยวินิจฉัยข้อกฎหมายตามพยานหลักฐานศาลวินิจฉัยไปเลยไม่ต้องมาถามประชาชนแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องวินิจฉัยผลประโยชน์ประเทศชาติโดยเฉพาะเรื่องที่มันก้ำกึ่งแบบนี้แน่นอนครับคนคนหนึ่งบอกเฮ้ยอุ๊งอิ๊งพูดอย่างนี้ไม่เหมาะสมอีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยก็เขาพูดเพื่อไม่ให้มันต้องตายกันไงแล้วถามว่าใครจะเป็นคนชี้ขาดจะเอาคน5คนนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่ได้ไปอยู่ที่ชายแดนมาตัดสินได้อย่างไรถูกไหมครับนี่คือหลักการข้อสำคัญคราวนี้ผมตอบอีกข้อหนึ่งว่าแล้วถ้าสมมติเราทำแบบที่ดร.มิกาเสนอว่าอ่ะอย่างนั้นก็ยุบสภาสิอันนี้มันคือความย้อนแย้งในตรรกะเพราะว่าถ้าคุณบอกว่ายุบสภาแล้วอ้าวก็ถือว่าจบไปเลือกตั้งใหม่ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าถ้ายุบสภาเนี่ยไม่ต้องให้ศาลเข้ามาตัดสินซึ่งมันไม่ใช่ไงถ้าคุณบอกว่าศาลต้องเข้ามาวินิจฉัยก็แสดงว่าคุณก็จะมองว่าคุณจะยุบสภาหนีไม่ได้ ไหมครับแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องยุบสภายุบสภาเพราะการจะยุบสภาหรือไม่เนี่ยไม่ใช่ว่าประชาชนตัดสินนายกไม่ได้ยิ่งนายกอยู่ในตำแหน่งถ้าคะแนนนิยมดีขึ้นก็ดีต่อนายกแต่ถ้านายกอยู่ในตำแหน่งและประชาชนยิ่งไม่ยอมรับนั่นแหละครับคือนายกเตรียมตัวแพ้เลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้คือกลไกทางการเมืองเป็นการตัดสินโดยดุลพินิจทางการเมืองของประชาชนมิฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะไปเลือกตั้งกันให้เสียเวลาทำไมเราไม่บอกอ่ะแต่ละพรรคเสนอชื่อมาเลยว่าคนคนนี้คุณสมบัติจริยธรรมดีแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญกรองให้ก่อนแล้วจะได้มาเลือกตั้งกันอีกทีเอาอย่างนั้นไหมล่ะนั่นก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเพราะผมถึงยืนยันนะครับว่าถ้าวันนี้นายกแพทองธารไปฆ่าคนตายไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกันเรื่องเลือกตั้งคุณขึ้นศาลไปเลยแต่ถ้าวันนี้เรากำลังเถียงกันว่าคลิปเสียงเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรใครจะคิดเห็นยังไงก็ได้แต่เสียงทุกคนสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือพี่น้องทหารที่เขาต้องสุ่มเสี่ยงชีวิตและโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้องวิ่งหนีระเบิดเสียงของประชาชนและทหารเหล่านั้นสำคัญยิ่งกว่าเสียงของตุลาการ5จาก9เสียงครับโอ้ไกลมากเลยนะคือผมคิดว่าถึงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดนายกไม่ได้ประกาศว่าจะไม่ไปเนี่ยท่านก็คงต้องไปแหละนะครับเพราะถ้าเกิดมานาทีสุดท้ายแล้วไม่ไปเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะดูไม่ดีมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงเราก็ฟังท่านชี้แจงผมเองก็หวังนะว่าศาลจะใช้วิธีเผยแพร่เพราะเราก็อยากให้ประชาชนได้ฟัง นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อทุกคน ความจริงเนี่ยมันเหมือนกับที่ดร.มัลลิกาเสนอเมื่อกี้ว่าถามประชาชนตัดสินไปแล้ว ถ้าเรามั่นใจว่าประชาชนตัดสินไปแล้ว ก็นี่ไงเรากำลังเชื่อมั่นในดุลพินิจของประชาชนใช่ไหมถ้าเกิดเราเชื่อมั่นในดุลพินิจของประชาชนดร.มัลลิกามองว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่มัลลิกาฟังมาถูกต้องท่านอื่นอาจจะเห็นตรงไม่เห็นตรงก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเนี่ยกลไกในการตัดสินใจจริงๆเนี่ยมันคือการเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวครับสิ่งทุกสิ่งทุกวินาทีที่นายกทำจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนทีนี้สิ่งที่ศาลกำลังจะวินิจฉัย ในเวลาต่อไปเนี่ยคิดว่าท่านก็คงต้องฟังข้อเท็จจริงให้ครบสังเกตไหมครับว่าศาลท่านฟังในมุมการเมือง และก็ฟังในมุมความมั่นคงคือเลขาสมช.เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้แสดงว่าศาลเห็นความสำคัญแล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองเพียวๆแต่นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องคำนึงถึงประเด็นความมั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดศาลฟังแล้วเห็นประเด็นว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยจะเหมาะสมไม่เหมาะสมวาทศิลป์จะดีหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนทำไปเพื่อปกป้องความมั่นคงไม่ต้องการให้ทหารเสียชีวิตไม่ต้องการให้ประชาชนต้องวิ่งหนีระเบิดเหมือนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าศาลท่านก็คงให้ความเป็นธรรมในการชั่งน้ำหนักในการรับฟังแต่สุดท้ายศาลจะตัดสินอย่างไรก็ให้เป็นดุลพินิจของศาลครับก็ศาลอาจจะมองว่าประเด็นที่ศาลคิดว่ายังเป็นข้อกังขาอยู่ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความมั่นคงนะครับศาลอาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการทูตไม่น่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องกองทัพนะมันเป็นเรื่องของนโยบายความมั่นคงซึ่งผมก็มองนะว่าศาลก็มาถูกจุดนะครับเพราะว่านโยบายความมั่นคงเนี่ยต้องตอบดร.มัลลิกาว่าทุกๆวันไม่ว่าจะก่อนคลิปมีคลิปวันที่15หลังก่อนที่15เนี่ยครั้งที่แล้วเรามารายการนี้ด้วยกันเนี่ยดร.มัลลิกาพูดเองเรื่องกฎอัยการศึกอำนาจของกองทัพในการพิทักษ์รักษาปกป้องในบริเวณชายแดนกฎอัยการศึกให้อำนาจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีนายกจะมาเลื่อนสมช.แล้วกองทัพจะไม่มีอำนาจไม่ใช่อย่างนั้นแต่เหตุผลสำคัญที่นายกวันนั้นเนี่ยนะครับตามที่นายกชี้แจงก็คือเราอย่าลืมนะว่าก่อนคลิปหลุดเนี่ยมันคลิปเสียงนั้นมันจบเป็นลักษณะที่ว่า อังเคิล เรามาถอนทหารด้วยกันนะอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวคุยให้นะเรามาถอนด้วยกันให้อุ๊งอิ๊งถอนไฟเดี๋ยวอุ๊งอิ๊งไม่ยอมแต่มาถอนด้วยกันก็เหมือนกับเป็นการโยนหินเข้าไปว่าอ่ะลองให้เขาไปใช้เวลาคิดดู
ไปคิดดู
แล้วถ้าเกิดสมมติเขายังไม่ทันตอบมาเนี่ยแล้วเราไปประชุมสมช.ออกมาตรการตัดน้ำตัดไฟอะไรเขามันก็ยิ่งไปกันใหญ่นี่คือวิธีการบริหารสถานการณ์แต่ทันทีที่นายกรู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นไม่ซื่อเอาคลิปมาปล่อยนายกก็ใช้มาตรการใหม่ทันทีแล้วเห็นไหมครับว่าวันนี้ขนาดยิงกันไปยิงกันมาของเขาเนี่ยเสียชีวิตเยอะกว่าเราเนี่ยเขายังยิงตอบโต้เรางั้นผมคิดว่าถึงจุดนี้เนี่ยนะครับการจะไปบอกว่าในอดีตตอนนั้นควรจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ยเรามองจากปัจจุบันย้อนกลับไปมันมองง่ายแต่ตัวนายกเนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะไม่ให้เรามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่ทหารต้องขาขาดไปเหยียบกับระเบิดที่พี่น้องประชาชนเด็กตัวเล็กๆเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปในอุโมงค์หลบระเบิดผมเห็นแล้วผมสะเทือนใจนะพวกเราโตมาหลายท่านโตในเมืองใหญ่เมืองหลวงไม่ต้องไปวิ่งหลบระเบิดแต่เด็กๆเนี่ยเขาโตมาด้วยความฝังใจนะว่าตอนเด็กๆฉันต้องออกจากโรงเรียนวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในหลุมซ่อนระเบิดนี่คือสิ่งที่นายกแพทองธารต้องการจะไม่ให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อพยายามแล้วมันไม่สำเร็จวันนี้เราก็ใช้แสงยานุภาพความเข้มแข็งกองทัพผสมผสานกับการทูตของรัฐบาลอย่างวันนี้ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็จะเดินหน้าเรื่องออตตาวาและ เรื่องว่าเฮ้ยทุ่นระเบิดโป๊ะแตกแล้วนี่คือการต่อสู้อย่างมีศักดิ์ศรีของประเทศไทยแต่จะบอกว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญต้องกลับมาวินิจฉัยว่าวันที่15นายกคิดอย่างนั้นคุณเซนคิดอย่างนี้ดังนั้นที่16ยกเลิกประชุมจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใครจะไปรู้ล่ะครับคือถ้าวันนั้นเรามองอนาคตออกหมดเนี่ยมันก็ง่ายสิถูกไหมแต่ในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยนายกจะต้องพยายามทำสิ่งที่นายกคิดว่าดีที่สุดณเวลานั้นเพื่อป้องกันการสูญเสียและวันนี้มันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่ามันเกิดการสูญเสียจริงๆแม้จะพยายามป้องกันแล้ว หลายประเทศทั่วโลกนะครับคุณออฟดร.มริกาก็ทราบดีผู้นำหลายคนเนี่ยอาศัยจังหวะความขัดแย้งทางการทหารมาเสริมคะแนนความนิยมโดยการบอกเราจะลุยถึงที่สุดตายก็ต้องตายโดยที่ตัวเองเอาคะแนนความนิยมเอาความฮือกระแสไม่สนใจว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารจะเสียชีวิตยังไงนายกอุ๊งอิ๊งไม่ใช่คนแบบนั้นนายกอุ๊งอิ๊งต้องการไม่มีคนเสียชีวิตแต่ถ้าถึงเวลาที่ต้องสู้วันนี้ก็สู้เต็มที่การบริหารจัดการสถานการณ์ที่ชายแดนรวมถึงปราสาทตาควายอยู่ใต้อำนาจตามกฎหมายกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่รัฐบาลทำมันต้องผ่านการหารือกับกองทัพมาแล้วมันคือการตัดสินใจผสมผสานระหว่างทางการเมืองกับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการรบแล้วเวลาเราเห็นภาพที่ปราสาทตาควายเนี่ยเราไม่เคยเห็นนักการเมืองฝ่ายไทยหรือเจ้าหน้าที่ไปจุ้นจ้านนะครับเราจะเห็นแต่เจ้าหน้าที่กองทัพไทยกับกองทัพเขาประจันหน้ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยไม่เคยไปจุ้นจ้านเลยว่าปราสาทตาควายต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แต่รัฐบาลจะพยายาม support กองทัพโดยการเจรจาช่องทางการเจรจาแต่กองทัพจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ F16 จะถล่มอะไรยังไงเมื่อไหร่นี่คืออำนาจของกองทัพแล้วงั้นวันนี้เนี่ยเราต้องให้เกียรติทั้งกองทัพและก็ต้องให้กำลังใจรัฐบาลที่แบบจะแก้ไขปัญหาแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเรากำลังพยายามจะบอกว่าอุ้ยย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเธอควรจะทำอย่างนั้นควรจะพูดอย่างนี้ควรจะมีตาทิพย์รู้อนาคตว่าฮุนเซนมาแบบมาหลอกเกิดวันนั้นเขาไม่หลอกขึ้นมาเกิดวันนั้นเขาโทรมาวันถัดมาว่าโอเคถอนทหารด้วยกันนะจบไม่มีการเสียชีวิต
ก็ดีไป
ก็ดีไปแต่เราไม่รู้ไงคือคุณอุ๊งอิ๊งไม่มีทางรู้เหมือนที่พวกเราไม่มีใครอ่านอนาคตได้แต่สิ่งสำคัญคือความสุจริตใจและเจตนาถามว่าวันนั้นเนี่ยคุณมาริกาบอกว่าในคลิปเสียงเป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆไม่มีถ้อยคำใดเลยนะครับคุณมาริกาเอาคลิปมาวางสิตรงไหนที่พูดว่าuncle โอนเงินมานะ uncle ให้อุ๊งอิ๊งตรงนี้นะมีแต่ว่าถอนทหารด้วยกันนะคะอยากได้อะไรบอกมาเพราะเราต้องการจะตะล่อมให้เขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรฮุนเซนก็บอกเธอต้องถอนทหารก่อนบอกอุ๊งอิ๊งไม่ได้ต้องถอนทหารพร้อมกันนั่นคือการรักษาประโยชน์ของความมั่นคงและพี่น้องประชาชนซึ่งผมเชื่อว่าศาลเนี่ยจะฟังเลขาสมชว่าการคุยทั้งหมดเนี่ยสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ในการเจรจาเพื่อปกป้องแผ่นดินปกป้องประโยชน์ปกป้องชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างไร